สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่บ้านแม่เอ็ม Family Channel นะจ้ามื้อนี้มาอันดับแรกเห็นใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าใบมะกรูดกินกับอีหยังดีเนาะจังสิแซ่บเนาะ มีเมนูแซ่บๆเด้อมื้อนี้เด้อ ไปบ้านมีหยังลาบไก่เด้อพี่น้องจ๋ากินกับลาบไก่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ กินกับลาบไก่แซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ มีหยังอีกเด้อจ้ะไปเบิ่งเลยเนาะอันนี้เป็นต้มเด้อจ้ะเด้อเป็นต้ม โครงไก่กระดูกไก่ที่เราเอาลอกออกเอาไปลาบนะจ๊ะ ต้มซดน้ำนำเนาะจ้ะเนาะ เข้ากันดีบักคักจ้ะ ผักก็หลายหลายไปเบิ่งผักบัดนี้ผักมาเป็นสวนเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ผักมาเป็นสวนเลยจ้ะอยู่หลังบ้านผักมันหลายเนาะจ้ะเนาะ อยู่หลังบ้านผักหลายหลาย ผักมาเป็นสวนเลยจ้ะมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันกินแต่ข้าวเนาะจ้ะเนาะ พู้นน่ะหลายแนวหลายอย่าง มาจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อกินเลยลูกกินเลย กินเลยครับกินเลยไอเดียจ๋า ผักหลายๆเนาะจ้ะเนาะกินข้าว มีผักนี่แซ่บขนาดที่พี่น้องกินข้าวมีผัก แซ่บ อันนี้ผักอีหยังนี่ฮะ นี่ผักอีหยังพี่น้อง ผักอะไรนะคะ มีแต่สมุนไพรจ้ะหลังบ้านอยู่หลังบ้านอยู่สวนครัวหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ เก็บมาแต่หลังบ้านใบมะตูมค่ะใบมะตูม โอ้ยอันนี้สิเน่าแล้ว อันนี้ใบมะตูม เป็นยาเป็นสมุนไพรนี่ นี่แม่เอ็มมักหลายพี่น้องนี่ทอดใบมะกรูดมักหลาย ใบมะกรูดก็มาจากสวนหลังบ้านคือกันจ้ามากินข้าวนำกันจ้า
ช้อนนี้เดียวค่อยกินง่าย
จ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามแม่ Family Channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ตลาดคืออย่างนี้นะลูก